นี่มันเป็นเครื่องพ่นยาแบบหนึ่ง
อืม
คือปกติพ่นยาทั่วไปมันต้องใช้ลมเข้ามาเป็นตัวจ่ายให้มัน
ค่ะอืม
ยาน้ำเป็นฝอย ใช่ไหมฮะอันนี้ผมใส่น้ำเข้าไป เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนขอ stop ชั่วคราว ต้องใส่น้ำ
อืม
ปกติกระเป๋ายาทั่วไปพี่ใส่น้ำพี่จะเป็นฝอยได้ไงพี่ต้องมีลม ลมต้องมี flow ประมาณสัก7 ลิตรต่อนาทีเพื่อให้มันตีน้ำเป็นฝอย ถ้าพี่ไม่ใช้งี้พี่ก็ต้องใช้ MDI กด แต่จริง
แล้วเครื่องนี้ต่อ MDI ได้ไหม
ก็ต่อตรงปลายได้พี่ ถ้า MDI พี่มาต่อตรงปลายเนี่ย
อืม
ข้อต่อมาตรฐาน
มาต่อแล้วมันเอามือไปกดไม่ได้ต่อแล้วเครื่องมันจะเป่าออกไปให้ยังไง
พี่ต้องเอาข้อต่อ MDI มาต่อกด
อ๋อ อ๋อต้องเอาข้อต่อสีเหลือง
ไม่เดี๋ยวก่อน
ข้อต่อ MDI
ค่ะ
ไม่ได้ติดมาด้วย
สามทาง
เห็นน้องคุยพ่นยาแบบนี้เลย ข้อต่อ MDI มันมีแบบใหญ่ก็มีเล็กก็มี คือเอาข้อต่อ MDI พอต่อปุ๊บมันจะมีจุกอันนึง เปิดมาแล้วก็เอากระป๋องยาที่เป็นหัวแหลมๆกด
โอ้ โอ้มีข้อต่อ MDI ที่เป็นสามทางเอามาดูเลย
ต้องมีลม มาจากเวลาต่อ nebulizer นะฮะอันนี้
กดไหน
ต้องใช้เพราะก็จะมีชุดข้อต่อมานะครับ
คือใช้เซตเดิมนี่ไม่ได้เหรอต้องมีอีกเซตหนึ่งเหรอ
เซตเดิมพี่เพียงแต่ว่า นี่เห็นไหมฮะ
อ่า
แต่ว่าต้องเป็นหัวแบบนี้เท่านั้น
ก็ในชุดน่าจะมีแจกข้อต่อมาด้วย
ก็ ชุดนี้เขาต้องเอาให้เขาต่อเรามาต่อชุด
ใช่ครับเพราะไม่งั้นพี่ต่อไม่ได้
ใช่ไหม อ่าใช่
อือหือ
พี่มาแต่หัวงี้มันต่อไม่ได้
ใช่ใช่อ่ะ
พี่มาหัวงี้
อืม
มันไม่มีที่ต่อพี่มันต้องมีทางให้มันอากาศเข้า อันนี้ใส่น้ำอ่ะ
อืมอืม
อันนี้ก็เสียบขั้วไฟ แป๊บหนึ่งนะครับพี่ ขั้วไฟนี้ แต่นี่จริงๆอันนี้ต้องเสียบปลั๊กไม่ไรนี้พอมีแบตอยู่ ถ้าผมเปิด สตาร์ทมา ให้ดูก่อนมันออกไหม
อืม
นี่อันนี้ออกนะฮะ
อืม
ออกนะพี่เดี๋ยวปิดก่อน อันนี้เป็นน้ำเฉยๆ เดี๋ยวผมจะ
เอาถอดให้ดีน้องเขาจะ
จะดูก่อนใช่ไหมพี่
ตอนพ่น
อันนี้เป็นละออง ฝอยมากเลยฮะอันนี้ฝอยมากเลย ถ้าพ่นยาใช้ลมไม่ฝอยขนาดนี้
อืม
อันนี้เป็นเกรด A
เดี๋ยวเครื่องตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวรอหน้าห้องสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเชิญ
พอมาเนี้ย ลมที่มันมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะพายาไปตามนี้
นะ
ยาจริงมันไม่ลงน้ำเท่าไหร่นะฮะพี่เพราะว่าด้วยโฟมเนี่ย
ไปเอา spacer มา
สมมติพี่เปิดโฟม เดี๋ยวดูแกนล่าปลาย
พ่นยา
เดี๋ยวผมลองเปิดไอ้นี่ขึ้นมา จริงๆลมมันจะวิ่งนี้แล้วปุ๊บมันก็จะผ่านไปนี่ไปนี่ จริงๆมันไม่แตะน้ำ
มันต่อได้อยู่แล้ว
เนี่ยลมมันมานี่แล้วมันก็จะออกไปนี่
ฉีก
อืม
สันเดียว
ไม่รู้เห็นไหมพี่เห็นละอองไหมมันเหมือนมีละอองอยู่
สันขององศา
อืม
แล้วมันก็จะออกไปตรงนี้ ประมาณนี้มันก็จะโดน ความร้อนของฮีเตอร์อุ่นไปด้วย
แล้วไอ้ตัวเลข30กับ15มันคืออะไรอะคะ
คือตั้งเวลา30นาทีกับ15นาที
อ๋อ
เดี๋ยวดูนี่
แล้วเราเลือกยังไงอะ
กดข้างบนข้างล่าง adjust ใช่ไหม
อ๋อ อันนี้ปรับ
มันร้องปิ๊บปิ๊บเพราะว่าแบตมันไม่อาจจะไม่พอ แต่ปกติถ้วยยาขนาดเนี้ย พี่อาจจะตั้ง30นาทีก็ได้ถ้าใส่ยาไปเต็มกระบอก แต่ถ้าใส่ยาไม่เยอะก็อาจจะแค่ คืออาจใส่ยาประมาณแค่33 ml เนี่ยก็เปิด15 นาทีก็ได้
อืม
แต่ถ้าเสียบปลั๊กอันนี้
อืม
ยาวถึง
สื่อสารไม่ถึง ไม่เป็นไรเอาแบตก่อน
ค่ะ
อันนี้เสียบปลั๊ก
อืม
แต่ถ้าจะหยุดก่อนเวลาก็กดนี้
อืมอืม
อันนี้เป็นพ่นยาที่เกรดดีที่สุดนะฮะ